ดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับรายการ พิมมาดาพิมพ์กันอีกแล้วนะคะช่วงนี้ขอลงเป็นคลิปของพิมมาดาพิมพ์เยอะหน่อยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ของใหม่มาเพียบเลยก็ไม่เพียบเท่าไหร่นะคะก็จะเป็นสลามแล้วก็กาวขวดเดียวแล้วก็ของต่างๆนะคะ และอาจจะเป็นของที่เราจะมาเซอร์ไพรส์แนนๆกัน เซอร์ไพรส์แนนๆก็คือตอนปิดเทอมเราจะใช้กับแนนๆใช้คุยกันกับแนนๆนะไม่ใช่โทรศัพท์นะคะบอกก่อน มาดูเป็น เรื่องของกาวก่อนดีกว่านะคะ กาวก็จะใช้เป็นอันนี้ มันคือกาวจิ๊กซอว์10 บาทนะที่จริงมัน21 บาทนะ แต่เพื่อเราซื้อมาแล้วเราก็ซื้อต่อนะ10 บาทเองอะ กาวจิ๊กซอว์นะก็จะเหลวมากๆแน่นอน ก็ประมาณนี้ บ้าอะไรยังไม่ได้เปิดตรงนี้ถ้าเปิดตรงนี้ก็เสียหมดเลย คนที่เราซื้อเขาตอนนี้อ่ะเขาก็เข้าโรงพยาบาลไปแล้ว ค่ะเขาไม่สบายนะก็คือโบน้ำผึ้งของเราเองกับหนึ่งแน่นนะอันนี้เป็นที่ทา มันเป็นกาวจิ๊กซอว์นะคะ กาวจิ๊กซอว์ขนาด5 ออนนะ5 ออนทำมาก็ได้5 ออนพอดีนะ ถ้าทำเป็น ขออันนี้คลิปนี้จะพูดมาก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  ก็อย่าเพิ่งกดเลิกคลิปเลิกกันนะคะเดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันเลยก็จะเป็นสลามของแน่นๆเหมือนกัน25 บาทสูตรนี้ เปิดเลย ติดมือ ติดมือติดโต๊ะเปล่า ไม่ติดโต๊ะโอเคไม่เป็นไร ติดหนึบเลยติดหนึบเลย
ซีรีส์เรื่องซิ่งรักทะลุมิติแนนรับบทเป็นมินดีค่ะความน่าสนใจแนนว่าเรื่องนี้คือด้วยเนื้อหาที่เรายังไม่ค่อยจะเห็นในเมืองไทยอะค่ะก็คือจะเป็นการแข่งรถซึ่งในละครไทยก็ยังจะแทบไม่มีเลยอะค่ะแล้วอย่างที่สองก็คือ วิวที่นี่สวยมากก็คือเหมือน location ทุกอย่างเราคัดมาอย่างดีเราจะได้เห็นที่ที่เราไม่นึกว่าจะมีอย่างนี้ในเมืองไทยด้วยคือมันเป็นมาก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยมันในเมืองไทยเรา
ค่ะเดี๋ยวขอเก็บสลามก่อนนะ เก็บน้ำมากของต่อไปจะเป็นของสุดท้ายที่เราจะมาสเปรย์แน่นๆแล้วนะ ของนี้ก็คือ สั่งมาจากทางเน็ตเลยนะร้านเขาก็เขียนกำกับไปเลยอันนี้เราแกะแล้วนะร้านเขาก็เขียนกำกับไปเลยว่ากี่บาทนะ แกะกล่องไปแล้ว นี่นะคะอันนี้ขอดูให้ดูสภาพกล่องก่อน เป็นไงล่ะเจ๋งป่ะ ไปดูตัวกันเลย ชวิงนี่ค่ะกล้อง เป็นกล้องคอมนะ มันก็จะสั้นนิดเดียวเองนะ ยาวเยอะอยู่ ตัวกล้องก็ดีมากทำอย่างนี้ได้ ทำอย่างนี้ได้หนีบก็ได้ ตั้งก็ได้ เจ๋งมาก มุมกล้องปรับได้นะคะ แต่ยังไม่ปรับเพราะเลยไม่ได้ใช้เลยซื้อมายังไม่ได้ใช้ รอปิดเทอมก่อนจะคุยกับแนนๆนะ ใช้คุยในคอม นะคะ ก็รู้สึกดีมากเลย ที่ได้ มาโชว์สลามสูตรนี้ สูตรนี้สอนทำได้เพราะเราก็รู้สูตรเหมือนกัน รู้แล้วด้วย รู้แล้ว แล้วเราก็มาประยุกต์เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้เป็นสูตรของแนนนะ ของเรายังไม่ได้ทำเลย แต่เราไปประยุกต์ขายแล้ว แต่ เราขายเพื่อนที่โรงเรียนนะคะ ไม่ใช่พวกเพื่อนโรงเรียนราชวินิตนะ เพื่อนโรงเรียนอื่นนะคะ นี่มิล่า สีทองนะคะ ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปใครอยากออกจากคลิปก็ออกได้เลยนะ แต่ออกไปรับรองว่าไม่มีเกมให้เล่นสนุกสนุกแน่นอน เพราะเราจะจัดกิจกรรม
มาทำอะไรที่นี่ล่ะ
โอเค พอ ถ้างั้นมาแถลงกิจกรรมกันเลย
โหนี่มันจะเช้าแล้วนะลุง
กิจกรรมก็คือ ถ้าคลิปนี้นะคะ มียอดวิวถึง 30 คน เราก็จะ สอนทำสลามสูตรนี้นะคะ
ลุง
ถ้าช่องไหนนั้นเขาทำก่อนก็ ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราไม่ใช่สูตรนั้นค่ะ นะคะ อันนี้มันเป็นสูตรที่เราประยุกต์เองนะคะ โอเค
ฟังดูน่าสนใจ
อัน
อยากอ่านแล้วว่า
นี้ขายต่อนะคะ 40เหรอ ว่าเหรอ ซื้อมาแค่25เอง ก็จะขายต่อ 20 บาทนะคะ ติดตามด้วยนะ หรือว่าใครไม่ได้ซื้อก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะสอนนำนะ แต่ถ้าอะไรไม่ถึงก็อาจจะสอนทำต้องดูก่อนนะคะ โอเค ไม่มีอะไรจะมาโชว์อะไรแล้วว่าทำไงดี
9:30เมาส์พอร์ตชานชาลา11
ก็คือเสาร์นี้นะคะ จะไม่ได้ลงคลิปแล้วนะ เพราะต้อง อ่านสอบนะคะ เข้าใจไหมนะ
ไม่ใช่กระเป๋าฉัน
สำหรับวันนี้ก็ บายบาย